ยิงวู้ฮู้ อือเป็นไงน่ะ reload reload ยิง เฮ้ยสองร้อยสองร้อยกว่าอุ้ย เฮ้ยมันมีรถถังมาไล่สอยเราอีกแหละ หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Delta Force Hawk Ops นะท่านผู้ชมนะอ้าระเบิดใส่หนาเลย คนดูตอนนี้เขาเปิดให้เล่นในเซิร์ฟจีนนะ เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าเป็นเซิร์ฟจีนนะครับ อันนี้ผมเล่นบน พี ซี นะ ที่จริงมันมีเวอร์ชันมือถือด้วยนะครับ เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะท่านผู้ชมนะวิธีการเล่นก็คือโหลดผ่านตัวแอป WeChat หรือว่า เอ้ยไม่ใช่โหลดโหลดผ่านเว็บนะท่านผู้ชมนะทั้ง iOS Android เลยนะครับท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ผมแปะไว้ให้นะสอนวิธีการโหลดไปให้นะทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็ในส่วนของ iOS Android นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ มาเว้ยมาเว้ยวันนี้พี่จะมาสอยหอสักหน่อย เนี่ยทำไมยิงไม่ได้วะกูงง เนี่ย เฮ้ทำไมปืนเรายิงไม่ได้วะคนดู เป็นอีหยังฮือ สวยมีตัวหนึ่งตรงนี้ ไปเข้าไปก่อน เออยิงอย่างไหนวะน่ะ ลิงก่อนเลยครับ อ๋อมันยิงได้เฉพาะพื้นที่ราบใช่ไหมอย่างงี้ นี่เลยเป็นไงล่ะเออ เออ บ้ากะ เอาโดนสอยนะครับ เอ็ม สองสี่เก้าสอย เล่นสายหมอเลยมาสายหมอน่าจะบู๊มันนะ โอ้ฝั่งนู้นมันคะแนนมันเพิ่มแล้วนี่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงผมดูก่อนอันนี้รันเชอร์ เนี่ยอันไหนวะที่มันปล่อยไอ้พวกฮอนี่ได้อะคนดู ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้น่าจะหลอยหลอยฮออุ้ย เฮ้ย มันก็มากันไวเกิน ไม่ได้ลื่นเลยนะนี่คนดูเนี่ยโดนเขายิงนัวๆอย่างเดียวเลยเนี่ยรัวๆนัวๆเลยเนี่ย เตรียมตัวครับลงจุดอื่นมั่ง เนี่ยจุดจุดเนี้ยจะนัวหน่อยนะครับคนดู ไหนฮอมันวะ รอสอยฮอนะครับคนดูนั่นไงเก้าร้อยกว่าเมตรโดนคุณแม่ ร้อยมันบินเข้าเขตก่อนนะครับ รอก่อนรอก่อนเจ็ดร้อยโอเค มันไม่มาเว้ย ห้าร้อยเมตร นั่นแหละล็อกแล้ว ยิงวู้ฮู้ อือเป็นไงน่ะ reload reload ยิง เฮ้ยสองร้อยสองร้อยกว่าอุ้ย เฮ้ยมันมีรถถังมาไล่สอยเราอีกแหละผมจะสอยฮอซะหน่อยนะสงสัยพวกรถถังนี่แม่งต้องโดนมาเดี๋ยวเดี๋ยว รถถังนี่ก็จำเป็นอยู่นะแต่แป๊บนึงนะผมหาแบบ เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนไอตัวเนี้ยหลายรอบแล้ว ต้องลงจุดนี้แหละคนดู มา เราซ่อมรถถังให้เพื่อนได้นะท่านผู้ชมนะ มาแล้วฉันมาซ่อมให้นายแล้วรถถังของฉัน เอาเครื่องเชื่อมเชื่อมก่อนนะครับคนดูนะ เฮ้ย สายเชื่อม ออกเหล็ก หลงรักเด็กช่างเชื่อม เต็มยังเต็มยัง สวยนี่มุมนี้หน่อย ยูยูยูนี่ได้เราได้ stat เพิ่มเหมือน Battlefield แล้วคนดูฮ่า เออออกแล้วออกแล้ว โอเค จุดนี้จุดนี้อุ้ยไม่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 ผมต้องการที่จะใช้จุดเชื่อม หมอบก่อนเชื่อมก่อนเชื่อมเล็กปืนต่อต้านเรา เฮ้ยมันมีรถถังอยู่แถวนี้คนดู พระเอกพระเอกเราต้องการพระเอก นี่ยิงคนไปแล้วสวย รถถังมันอยู่ไหนรถถังมันอยู่ไหนหมดโอ้แม่งเหยียบพี่ไปเลยโอ้โหกูจะรู้อะไรวะเฮ้ย ชุบหน่อยได้ไหมเพื่อน ชุบหน่อยชุบหน่อยไอ้นี่มาชุบจะดูเอ้ยโอ้โหวิ่งผ่านฉากไปเลยโอ้โหกูจะรู้ว่ะ ลงเติมลงเติม ไหนเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวนึงมาเชื่อมให้มันก่อนคนดู ยิงเลยสวย เชื่อมไม่อยู่เพื่อนเชื่อมไม่อยู่ นั่นแหละสอยฮอมันให้ล่วง สอยฮอมันให้ล่วงสอยฮอมันให้ล่วงโอ้เพื่อนเราแม่งกำลังสอยฮอเลย <laughs> เราเชื่อมแบบเชื่อมให้แบบเพิ่มเลือดให้มันก่อนนะ เฮ้ยโอ้โหตีนมา ตีนมาตีนมา โอ้ยแม่งเจอจุก ตีนมานะคนดูเมื่อกี้นี่ <laughs> เราวุ่นวายอยู่กับโซนเนี่ยคนดูจุดยึดไว้ โอ้ตรงนี้เล่นยากอยู่นะ เอาลงมุมนี้แหละ นี่มึงเจอบอมกูแน่บอมบาเย่บอมบอมบายาบายาบายา นี่มันมีมันมีคนเล่นเล่น รถถังนะ เฮ้ย เฮ้ย กูจะรู้ว่าจริงๆเลยทำไมมันยิงไม่ติดวะ มันเป็นมิสไซล์ติดตามนี่หว่าเนี่ย สวยเพื่อน โอ้โหกูลุกทำไมเนี่ย <laughs> ตายอีกรอบ อือ เปลี่ยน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  ผมว่าต้องเอาอันนี้แหละ เปลี่ยนเป็นยิงปกตินะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้คนดู โซนี้โซนี้โซนี้ For the Emperor คนละเกม มันมีรถถังอยู่แถวนี้ผมเห็นผมจำได้ เอาไปแล้ว เฮ้ยึดแม่งเลย หมอบเลยครับเรา เย้โอ้ยหวอมาแล้วเฮ้ย กำลังจะแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ โอ้ยอะไรวะอะไรลงวะ เบิดลงมันดูระเบิดลง สวย สวยแตกสองเจอสายงู เฮ้ยไม่ตายโห มันมันมันงูกันนะเนี่ย บายอ่ะ เอาเว้ยเอาเว้ยลงครับลงครับจุดไหนอีก ตุกตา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  มุมนี้มีไหม สวยนี่เพื่อนเรานะครับ แตก แตกโอ้โหโคตรตึง เออเกือบเก็บสามมั้งคนดูที่ดูแล้วกัน บ้างกัน รอลงรอลงรอลงรอเติมคนดู Yeah come on baby เออแพ้นะครับท่านผู้ชมอ่าคนดูต่อกันเลยดีกว่าเอาด่านอื่นบ้างนะครับมันมีแบบ conquest อะไรพวกนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะกับกับยึดจุดนะ conquest มันก็จะเหมือนกับ Battlefield หน่อยนะครับ คือมันเหมือนเอาง่ายๆสามสิบสองภาษาสามสิบสองนี่เหมือนจะจัดอยู่แล้วนะครับ เออเอาสายอื่นมาเนี่ย แต่พระเอกเราก็ตรึงอยู่แล้วนะเนี่ย นี่ละกัน ปืนโคตรดีอ่ะไอตัวเนี้ย เปิดคงเปิดควันเข้าได้ด้วย ตึกตาตึกตาตึกตาตึกตึกตึกตาตึกตาตึกตาตึกตึกตึกตาตึกตาตึกตาตุกแก่ปสเปยสเตนาย
谈判失败了，战争让禁区千疮百孔。
ไปเลยจ้าไปเลยจ้า
哈夫克渴望赋予其全新面貌，
โอ้ด่านเดิมนี่หว่าเฮ้ย
但T T I 显然想让硝烟在此地永不熄灭。他们宣称要重新定义这片荒漠的秩序。
โอ้โทษโทษ ไปลุย
无需冒进，先借助哨卡给敌人当头一击，随后利用公路两侧建筑和防御工事拖住他们。
นี่
坦克部队将穿梭阵地碾碎敌人的野心。
อ่าเราเป็นโซนบุกนี่มาคนดูรอบนี้เอ้หรือโซนป้องกันวะ
真理是在导弹射程之内。注意，
โซนน่าจะโซนป้องกันนะคิดว่า
敌军来袭，全员开战！
อย่าบอกนะเราลงตรงนี้คนเดียวเหงาเลยนะพูดเลย ลงเลยจับสวย
坚守该区域，竭尽所能阻止敌军。
วู้ ไป อ้าวโซนไหนนี่ อ๋อบุกโซนนู้นเหรอ มีแดงๆนะครับแดงๆอยู่นี่ แมปอยู่นี่นะครับ ตันไว้ตันไว้ เราอยู่ฝั่งป้องกันนะครับต้านสวยแตกแล้วหนึ่ง สวยคนดู ต้องต้านไว้นะครับ For the Emperor ปิ้ว รอดูรอดูนี่มันจะมีตัวโผล่ สวยโดนอยู่โดนอยู่
敌军袭击了我方的一个据点。
สวย เอาดิเอาดิ นี่เนี่ยแตก มาดิมาดิอย่าให้มันเข้ามาได้นะคนดูนะอันนี้ ยิงไปก่อนนะครับคนดู โอ้โหเต็มเลย ก็เราแม่งเปิดทางให้โอ้โหกระดิก้อนหินกระเด็นใส่ แตกแตกแตก ไว้ตายตายตาย โอ้โหเรา จุดนี้นะคนดูฟาร์มอิ่มฟาร์มอิ่ม โดนอยู่โดนอยู่ ผมไปเอากระสุนก่อน ฟาร์มอิ่มฟาร์มอิ่มสวย ไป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 ผมต้องขึ้นไปอยู่จุดเดิม ฟาร์มอิ่มฟาร์มอิ่ม ตัวเนี่ยฟาร์มอิ่มจัดนะบอกเลย แตกแตกแตก เออ <laughs> กดอิ่มกดอิ่มมุมนี้เอาเว้ยเอาเว้ย กดหินนี่แหละบอกเลยได้เปรียบจัด ไว้เพื่อเรายิงเปิดจุดนะฮะ ต้องต้องต้องสกัดมันไว้ไม่ให้มันดันเข้ามานะครับ เราอยู่ฝั่งป้องกันนะ สวยเจ็บเจ็บเจ็บ แต่ไม่ถึงกระจาย เอาดิ มาว่ะมาว่ะคนดูนักซุ่มนักซุ่มสายฟ้า ผมไม่บุกยัดเข้าไปนะคนดูว่ามันมีโอกาสตายเยอะนะครับ สวยมุมนู้นเต็มเลย นี่มันมีมันมีเนี่ยเนี่ยถ้าเป็นเงาเงาอย่างนี้ยิงเลยแหละ
敌方兵力还剩百分之八十，
ยิงก่อนค่อยถามครับน้อง สวยแตกสอง
但我们必须守住这块区域。
เออจะตายแล้วน่ะเอาให้ตายเอาตายสวยแตกสาม เอาเรื่องเอาเรื่องจัด มีตัวนี้ตัวหนึ่ง ยัดหน่อยยัดหน่อยยัดหน่อย มุมนี่แหละมุมนี่แหละคนดูได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มีมีมีแถวนี้ สวยหัวแตก โอ้มุมนี้โคตรอิ่มคนดู ผมควรเอาไอ้ support มาเล่นนะ เอาเว้ยอื้อโอ้โคตรตึง อือ เดวฮาลา มาดิมาดิ โคตรต้านนะโคตรต้านทานนะมุมเนี้ย สวยแตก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  ไม่เห็นนั่นกูยิงไปอย่างเดียวอะ โดนอยู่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  ไม่เห็นหรอกคนดูยิงไปก่อน ปู ปู ปิ้ว ยิงลูกระเบิดลงไปครับคนดู ยิงลงหลุมนั้นไปหุยนั่นไง โอ้โหเต็มเลย เจ็บอยู่เจ็บอยู่ ไหวแตกแตกแตก ไม่เห็นพี่จริงๆเลย สวยสวยได้อยู่ เออ <laughs> อยู่จุดนี้จนตรึงอ่ะคนรัวโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมอ่าโอ้โหมันเอากล่องมาวางไว้ให้เราเลยเกม Delta Force นะครับ Hawk Ops นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างครับจะได้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะมีให้เล่นทั้ง iOS Android และคอมพิวเตอร์ พี ซี นะวิธีการโหลดอยู่ด้านล่างเด้อสำหรับวันนี้พี่โก้ตะกอนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรเติง